รบกวนนะทีมงานของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะทั้งพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์มาช่วยกันครับ ผมว่า ซี พี ยิ่งน่าจะต้องทำนะครับ ซี พี ล้านหนึ่งล้านของนะครับแล้วก็สมทบอีกหนึ่งล้านของที่ช่วย ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเราจะให้สามสิบล้านเม็ด เราจะส่งเสริมตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ทุกระดับที่เหมาะสมนะครับและรสชาติอร่อย ปลอดภัยนะครับพวกเล็กกับกลางเนี่ยยิ่งยิ่งต้องช่วยนะครับให้เขาอยู่รอดผ่านเพราะในวิกฤตช่วงนี้อาหารผลิตออกมาปลอดภัยและมีคุณภาพมาสมทบผมว่า ซี พี ยิ่งน่าจะต้องทำนะครับ ซี พี ล้านหนึ่งล้านของนะครับวิกฤตในตรงที่แล้วก็สมทบอีกหนึ่งล้านของที่ช่วยภัตตาคารถูกปิดหรือภัตตาคารไม่มีใครมานั่งกินก็มาช่วยกันเอาครัวเขาเนี่ยคนเขาก็มีอยู่กุ๊กเขามีอยู่สินค้าเขาก็อร่อยเราก็ เอาของเขาเนี่ยซื้อเข้ามาให้ฟรีนะครับมาแจกฟรีนะครับแล้วก็ช่วยเขาโปรโมทช่วยเขาให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับมีใครที่จะมาช่วยกระจายให้ร่วมมือกันส่งเสริมว่าใครบริจาคมาเราก็จะช่วยออกสื่อให้เขาผมในเรื่องฟ้าทะลายโจรเนี่ย ทางบริษัทคิดว่าจะผิดเราจะให้สามสิบล้านเม็ดก็ อย่างน้อยเราก็แจกข้าวเข้าสามเดือนนี้เหมือนกันนะครับแต่เราต้องใช้เวลาหนึ่งร้อยวันนะครับเราถึงจะมีเราพูดวันนี้ไม่ใช่มีวันนี้นะครับเราต้องปลูกฟ้าทะลายโจรในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับไม่มียาตกค้างเราต้องวิเคราะห์ที่ดินแล้วปลูกออกมาเนี่ยจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับของเราตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนการเพาะปลูกเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วแล้วก็จับมือส่งเสริมพัฒนาเกษตรกรที่มีฝีมือไปช่วยปลูกให้กับเกษตรกรที่ ที่ฝีมือด้อยกว่านะครับประเทศไทยคนไทยในยามวิกฤตเนี่ยมีคนมีน้ำใจผมคิดว่ามากที่สุดในโลกนะครับมีน้ำใจมากเลยครับผมประทับใจมาก
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ